สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูกแพรเซี่ยงไฮ้เจ็ดสีลงแปลงกันนะคะ ปกติเราก็จะปลูกในกระถางนะคะ การปลูกลงแปลงข้อดีก็คือจะทำให้ต้นแพรเซี่ยงไฮ้หลากสีของเรานะคะ ก็จะเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดี อย่างที่เราปลูกแล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ร่องละสีแยกสีแยกประเภทให้ชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแบบรวมๆก็ได้เหมือนกัน การทำแปลงก็เราใช้อิฐบล็อกนะคะ ตีขอบ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้กั้น ดินที่ใช้ในการปลูกก็เป็นดินที่ผสมกับขุยมะพร้าวนะคะ มะพร้าวสับ แล้วก็ดินเดิมนะคะ ที่อยู่กับที่ดินก็คือหนึ่งส่วน มีอยู่แล้วอย่างนั้นก็คือที่เราผสมลงไปก็มีปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ที่เราหมักมะพร้าวสับ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่ว การใช้ปุ๋ยขี้ไก่ข้อดีคือจะไม่มีหญ้านะคะ แล้วก็จะทำให้ต้นของเขาอวบอ้วน เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกเลยค่ะ ทำที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ วิธีการเตรียมกิ่งของเราก็หักให้สั้นพอสมควรนะคะ แบบนี้ ถ้ากิ่งยาว ยาวเกินไปก็จะทำให้การแตกของเขาใช้เวลานาน แต่หักกิ่งสั้นก็จะทำให้ต้นที่เกิดใหม่นะคะ อวบอ้วนนี่นะคะ แล้วก็ปักไปเลยค่ะ ถ้ากิ่งอันไหนยาวเราก็นี่หักจิ้มเลยนะคะ พรวนดินให้ร่วนซุยนะคะ เพื่อที่เวลาเราจิ้มลงไปในดินเขาก็กิ่งจะไม่หักนะคะ ถ้ากลัวกิ่งหักเราใช้นิ้วจิ้มลงไปแบบนี้ แล้วนิ้วกดตามหลุมนะคะ ก็ปลูกไม่ยากนะคะ ปลูกเหมือนในกระถาง สามารถปลูกได้หลายประเภทนะคะ ปลูกถักเป็นเปียก็ได้ ปัจจุบันก็ค่อนข้างนิยมนะคะ ปลูกเป็นทิวแถวแล้วก็แยกสีแยกประเภท เราก็จะได้ต้นที่สวยงามนะคะ นี่เรียบร้อยหนึ่งสี สีต่อไปก็เช่นเดียวกัน ปลูกไล่ลงมาให้เต็มแปลงเลยนะคะ หลังจากผ่านไป สิบห้า วันนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมมาดูกันนะคะ ว่าการปลูกแพรแพรเซี่ยงไฮ้ สิบห้า วันหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้าง การปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ประมาณ สิบห้า วันก็จะเห็นดอกนะคะ อันนี้ก็ จากหลังจากที่เราปลูกมาแล้วนะคะ ก็ ต้นของเขาก็เริ่มโตแล้วก็มีดอกนะคะ ดอกนี่จะบานเต็มที่ประมาณ สิบโมงเช้านะคะ นี่ก็เป็นสีแดงสดใสยังบานไม่เต็มที่ค่ะ หลังจากผ่านไป สิบห้า วันเราก็ยังไม่ได้ต้องบำรุงอะไรมากนะคะ เพราะต้นของเขากำลังแตกและก็กำลังโต หลังจากนั้นประมาณอีก สิบห้า วันนะคะ เราก็จะใช้ปุ๋ยขี้ไก่โรยไปนะคะ แล้วกิ่งก้านของเขาก็จะอวบอ้วน แล้วก็ มีดอกมากมาย มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าการเจริญเติบโตนี่ค่อนข้างจะไวนะคะ ต้นแพรเซี่ยงไฮ้ อย่างแรกๆถ้าแดดร้อนจัดเราก็ใช้ฟางนะคะ ในการโปะเพียงเท่านี้แพรเซี่ยงไฮ้ของเราก็จะ ต้นอวบและแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีดอกให้เราชื่นชมแบบนี้ เพียงแค่ สิบห้า วันก็สวยแล้วก็มีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น ในเร็ววันนะคะ ขอบคุณค่ะ